กูรูเลขเด็ดสวัสดีค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของทางช่องกูรูเลขเด็ดด้วยนะคะคลิปนี้เป็นแนวทางของหวยฮานอยรอบเฉพาะกิจพิเศษปกติและ วี ไอ พี แนวทางหวยฮานอยวันนี้จะมีเลขเด็ดอะไรเชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางความน่าจะเป็นของตัวเลขโดยเก็บจากสถิติและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการชมทางผู้จัดไม่สนับสนุนให้กระทำการในสิ่งผิดกฎหมายทุกรูปแบบและทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องกูรูเลขเด็ดนะคะ วันนี้แอดจะพามาดูแนวทางของหวยฮานอย งวดประจำวันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ก่อนอื่นเรามาย้อนดูผลของงวดที่แล้วกันก่อนนะคะ งวดที่แล้วแอดให้เด่น หก และรอง สาม ค่ะ เลขเด่น หก ที่ให้ไปก็ตรงกับผลของฮานอยพิเศษ สอง ตัวล่าง สองหก นะคะ ส่วนเลขรอง สาม ก็ตรงกับผลของหวยฮานอย วี ไอ พี สอง ตัวบน สามหนึ่ง ค่ะ สำหรับกลุ่มเลขที่แอดให้เป็นแนวทางงวดที่แล้วมีเลข สองหก นะคะ ซึ่งออกเป็นสองตัวล่างของฮานอยพิเศษ และเลข สองเจ็ด ซึ่งออกเป็น สอง ตัวล่างของฮานอยปกตินะคะ ใครที่ตามแนวทางแล้วโชคดี แอดก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ แต่เหมือนเดิมเลยนะคะ แอดย้ำเสมอว่าการเสี่ยงโชคมีความไม่แน่นอน แนวทางนี้เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ทุกคนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย ดูแลสุขภาพกันด้วยนะ พรุ่งนี้หวยลาวพัฒนาออกนะคะ แอดได้ทำคลิปแนวทางไว้ให้แล้ว และก็จะวางลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ ยังไงลองเข้าไปติดตามกันได้เลยค่ะ ขอบพระคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ แล้วก็รับชมกันตลอดมา เรามาลุ้นกันใหม่สำหรับแนวทางของหวยฮานอยงวดประจำวันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ว่าจะมีแนวทางเป็นอย่างไร เชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ แนวทางหวยฮานอยรอบเฉพาะกิจพิเศษปกติ และ วี ไอ พี งวดประจำวันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลขเด่นวันนี้ เด่น หก รอง หนึ่ง ตัวเจาะ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า หนึ่ง สอง หนึ่ง เจ็ด สอง สาม ห้า หก หก หนึ่ง หก เจ็ด เจ็ด สาม และ แปด สาม ชุดสามตัว สอง หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สาม สอง หนึ่ง เจ็ด และ หนึ่ง หก หนึ่ง เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ถ้าชอบตาม ไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลยค่ะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆ ของทางช่องกูรูเลขเด็ดด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ คลิปหน้า สวัสดีค่ะ เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ถ้าชอบตามไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลยนะคะ